สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ สิบสี่ นะครับผม สำหรับวันที่ สิบสี่ แอดมินให้อยู่ที่ ศูนย์ กับ หนึ่ง สำหรับแนวทางนะผมสายวิ่งสายรูดมา ศูนย์เก้า ในรอบเฉพาะกิจ และก็ ศูนย์ศูนย์ ในรอบพิเศษ สำหรับในรอบปกตินะครับผมมา หนึ่งหก และก็ ห้าศูนย์ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่อยู่ในไลน์กลุ่มนะครับผมจะได้ แปดสาม สายวิ่งสายรูด เก้าเจ็ด ในรอบ วี ไอ พี นะครับผม แอดมินจะคัดลง ไปทางกลุ่มอีกทีหนึ่งนะครับผมในรอบปกติและ วี ไอ พี นะครับผม พอตัวเลขแนวทางไม่ออกตัวเดิมแน่นอนนะครับผมไม่ออก ออกไม่ครบแน่นอนนะครับผมสำหรับ ที่ลงหน้าช่องนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ สิบห้า ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแอดมินจะอยู่ที่ศูนย์ แล้วก็สอง ศูนย์มีศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด และก็ศูนย์แปด สำหรับสองนะผมสองมีสองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองห้า แล้วก็สองหก สำหรับตัวกันนะครับผม หกเจ็ด สำหรับเบิ้ลศูนย์ศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่และก็ห้าห้า สำหรับสามตัวนะครับผมมีสามศูนย์สี่ ห้าศูนย์เจ็ด หกสองหนึ่งและก็ห้าสองสาม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ